เป็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย นอนซม ข้าวไม่กิน ทาน นั่งลง นั่ง เออ พูดรู้เรื่อง ทำไมไม่กินข้าว หืม ไม่สบาย ไม่กินข้าว 2 วันละ ตาย ตาย มึง เป็นกระเพาะแล้วมั้ง กินทุกอย่างเลย ฮะ ฮะ ไม่กินข้าว 2 วันนอนซม นั่งยังหลับ ดู นอนลง นอนลง นอน ทำไงจะหาย หึ หึ ตาย ท้องเสียแล้วมั้ง กินทุกอย่าง ไม้ก็กิน กินหมด ถ่านก็กิน มึงจื่อบ่บัดนี้ มึงจื่อบ่ จื่อบ่ หมดแฮงเลยบัดนี้ หมดแรง